ครับ กราบสวัสดีเอฟซีบ่าวเยาว์สู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านสวาซอนะครับ
มาเฮ็ดหยังอีกเจ้า มักคุณครูเด้นี่ มาโรงเรียนดูปานนี้
<laughs> มักคุณครูเนาะ คุณครูงามเนาะ โรงเรียนนี่เนาะ ก็มาโรงเรียนนี่แหละ คุณครูงามเนาะ
มีเลสไนเด้เจ้า บ่แม่นมาทำอีหยังเด้เจ้านี่ มักคุณครู
เว้า
จอบเบิ่งคุณครูเด้เจ้านี่
เว้าไปเรื่อยๆ คือเก่าแหละครับพี่น้องเนาะ นะครับ มาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆ คือเก่านั่นแหละนะครับ หลายๆ คนเพิ่นก็ว่า เอ้า คือสิไปเลี้ยงดูแท้ เงินมึงหลายบ่นะครับ เงินบ่หลายก็เฮ็ดได้ครับผมเนาะ นะครับ เงินบ่หลายเฮาก็เฮ็ดได้คือเก่านั่นล่ะนะครับ ถ้าคนอยากเฮ็ดนะครับ แม่นเจ้ามีเป็นล้าน เจ้าบ่เฮ็ดมันก็คือเก่านั่นล่ะนะครับ
แม่นค่ะ
บูดถิ่ม
แม่น เงินพันสองพัน โอ้ย เงินส่ำนี้ ภาษาว่าเงินส่ำนี้ เจ้าว่าเงินส่ำนี้ แต่เจ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่มีประโยชน์นะคะพี่น้อง
เนาะ ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางอาหารเฮา ได้อิหยังแหน่มื้อนี้มาสู่เด็กน้อยกิน
ไป
ไป ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับผม ที่มาแบ่งปันรอยยิ้มกับบ่าวเยาว์คือเก่านั่นล่ะนะครับผม มือทั้งสองข้างของพวกท่านนั่นล่ะครับผม ที่เฮ็ดให้บ่าวเยาว์ได้มาเลี้ยงขนมเด็กน้อยมื้อนี้อีกคือเก่านั่นล่ะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อพี่น้องเอฟซีบ่าวเยาว์สู่ผู้สู่คนนะครับผม นะครับ แบ่งปันรอยยิ้มให้กับเด็กน้อยคือเก่านั่นล่ะพี่น้องครับผม มื้อนี้คุณครูก็มีแต่ผู้งามๆ เด้อ มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปพร้อมนะครับผม เจ้าถ้าลุ้นเบิ่งพี่น้องเอฟซีที่คอมเมนต์มาว่าครูสิโสดหรือบ่โสด มื้อนี้มีคำตอบนะครับผมเนาะ นะครับ มื้อนี้บ่าวเยาว์ก็มีความสุขคือเก่านั่นล่ะกับเมียนะครับผมเนาะ นี่เบิ่งรอยยิ้มของเด็กน้อยแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ อันนี้คุณครูอ้อมคนสวยนะครับผมเนาะ นะครับ โปรดอัธยาศัยดีขนาดเด้นะครับ ผมก็สิมักไปแต่โรงเรียนครูสวยๆ โอ้ย เว้าหยอกครับพี่น้อง <laughs> เนาะ นะครับผม เว้าหยอกหยอกหยอกครับผม พอได้หัวนะครับผม นี่นะครับผม ถ้าเบิ่งรอยยิ้มเด็กน้อยเบิ่งนะครับผมเนาะ เด็กน้อยกินอิ่มนะครับ เด็กน้อยนะครับ ผมก็มีความสุขนะครับผม เอฟซีก็มีความสุขคือกันเด้อนะครับผม นะครับ ครับ จุดประสงค์ของผมก็คือบ่ได้หวังสิ่งตอบแทนอิหยังนะครับผมเนาะ นะครับ ทุกอย่างนะครับ บ่าวเยาว์ทำด้วยนะครับ ทำด้วยใจทุกอย่างนะครับผม นะครับ นี่เบิ่งรอยยิ้มของน้องๆ นะครับ บ่าวเยาว์ก็มีความสุขแล้วนะครับผมเนาะ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้บ่าวเยาว์นะครับ พบแต่ความสำเร็จความเจริญ แล้วก็พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนคือกันเด้อนะครับผม อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะครับผม ผู้ใดมาเบิ่งคลิปบ่าวเยาว์ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อนะครับผม ประสบแต่ความสำเร็จทุกอย่างนะครับผมเนาะ มื้อนี้บ่าวเยาว์กะรู้สึกว่านะครับ เต็มที่แล้วนะครับผม ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม <laughs> ผมกะเอฟซีเพิ่นฝากมาถาม
ค่ะ
เพิ่นฝากมาถามว่า คุณครูโสดบ่ เพิ่นว่า เอฟซีของบ่าวเยาว์นะ ตอบเพิ่นเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดบัด สิมีคนเบิ่งอยู่บ่ค่ะ สิมีอันคนต้องถืออยู่บ่นี่
บ่ต้องถือแล้ว
บ่ต้องถือ
เอาบ่เลย
บ่ค่ะ
บ่ค่ะเนาะ
ค่ะ มีลูกแล้วสองคนค่ะ
นะครับผม เอฟซีผมนี่มันหาหลายแฮงนะครับคุณครูเนาะ นะครับผม ครับ ขออนุญาตครับคุณครูครับผม
เขาถามค่ะ
เอฟซีเพิ่นฝากบอกว่า ถามให้แน่เพิ่นว่าโสดบ่เพิ่นว่า
มีแฟนนี่ถือว่าโสดบ่คะ
จะได้เนาะ เอฟซีฟังไว้เด้อ เอฟซีเด้อ
มีแฟนค่ะ
มีแฟนแล้วครับ มีแฟนแล้ว
แม่นค่ะ
ผมเมื่อยนำเอฟซีแฮงเด้ มานี่คุณครู มานี่ อย่าหนีไปไส มานี่ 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 มา มา ถ้าเจ้ามีแฟนแล้ว แฟนเจ้าอาจสิเบิ่งก็ได้เด้นี่ อุ๊ย เจ้าต้อง
จั่งใด๋เนาะ
เอฟซีฝากมาถามว่า คุณครูเพิ่นโสดบ่ หยังประมาณนี้นะ
อ๋อ บ่โสดค่ะ
บ่โสดเนาะ
ค่ะ
นั่นนะครับ <laughs> นะครับผม นี่แหละ ผมบอกแล้วนะครับ คุณครูบ่โสดเด้อ อันหมู่เจ้าไปคอมเมนต์นี่ อย่าไปคอมเมนต์ว่าโสดบ่โสด ถามให้แน่ มัน โอ้ย ข้อยเมื่อยนำเอฟซีข้อยแฮง
เอาค่ะ ข้อข้องใจเด้อ เอฟซีเด้อ บ่อยากมาโรงเรียน มาหาเด็กน้อยเด้อ มาหาคุณครูเด้อ
ครับ มาหา
คุณครูบ่โสด
เดี๋ยว ยังเหลืออีกผู้หนึ่ง เหลืออีกผู้หนึ่ง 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 นี่ คุณครูผู้ชายของเฮา นี่ โสดบ่ครับ
โสดครับ
โสด นี่ เอฟซีเบิ่งไว้ นี่คนโสดที่นี่เด้อ <laughs> นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณครูครับผมเนาะ นะครับ นั่นละพอได้หัวครับ